ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาญี่ปุ่นกับเรื่องของเมืองไทย ชุดร้านค้าของไทย ดิฉันปานเสกอาทรธุระสุข
สวัสดีค่ะ ชโลธรเลี้ยวชวลิตค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เรื่องร้านขายผักตอนที่สองค่ะ
ร้านขายผัก ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า ยาโอยะ ยาโอยะ
ในตอนนี้ลูกค้าจะไปซื้อผักปลอดสารพิษค่ะ
ผักปลอดสารพิษ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า ยูกิยาไซ ยูกิยาไซ
ยูคิยาไซที่ลูกค้าไปซื้อวันนี้มีหลายอย่างค่ะ เช่น ผักกาดแก้ว กระหล่ำปลี
ถ้าอย่างนั้นแนะนำคำศัพท์เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะ ผักกาดแก้ว ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า เลตาสึ เลตาสึ กะหล่ำปี ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า แคเบสึ แคเบสึ
ยังมีอีกหลายอย่างค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ ก่อนฟังบทสนทนาที่หนึ่ง มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ อย่างแน่นอน ไม่ผิดแน่
確かに、確かに。
สด
新鮮、新鮮。
ชม
褒める、褒める。
มาจากคำเต็มว่า
褒めます。
ครึ่งหนึ่ง
半分、半分。
ให้
あげる、あげる。
มาจากคำเต็มว่า
あげます。
ตัดสินใจ
決める、決める。
มาจากคำเต็มว่า
決めます。
ถุงพลาสติก
ビニール袋、ビニール袋。
ผักปลอดสารพิษ
有機野菜、有機野菜。
มุม
コーナー、コーナー。
ตั้ง
設置する、設置する。
มาจากคำเต็มว่า
設置します。
หมู่นี้
最近、最近。
ออร์แกนิก
オーガニック、オーガニック。
สินค้า
商品、商品。
ได้รับความนิยม
人気、人気。
สุขภาพ
健康、健康。
เพื่อ
ため、ため。
ชอบ
好む、好む。
มาจากคำเต็มว่า
好みます。
ร่างกาย
体、体。
ซุป
スープ、スープ。
ผักสด
生野菜、生野菜。
ลดทำให้อ่อนลง
和らげる、和らげる。
มาจากคำเต็มว่า
和らげます。
ฟังบทสนทนาที่หนึ่ง เรื่อง ร้านขายผักตอนที่สองกันเลยค่ะ いらっしゃいませ。あ、昨日、野菜をたくさん買ってくれたお客さんですよね。ยินดีต้อนรับค่ะ อ้าว คุณลูกค้าที่ซื้อผักไปตั้งเยอะเมื่อวานนี้นี่นา
ええ、そうです。確かに昨日はたくさん買いました。昨日、日本人の友達に会ったんですけど、野菜が新鮮で美味しいと褒めてくれたので、半分あげたんです。だから今日もまた買いに来ました。ใช่ค่ะ ซื้อผักเยอะจริงๆ เมื่อวานเจอกับเพื่อนชาวญี่ปุ่น เขาชมว่าผักสดและอร่อย ก็เลยแบ่งให้ไปครึ่งหนึ่ง วันนี้ก็เลยมาซื้ออีกค่ะ
今日は何を作るんですか？วันนี้จะทำอะไรคะ
野菜を見てから決めようと思いまして、คิดว่าจะดูผักก่อนแล้วค่อยตัดสินใจค่ะ
今日は昨日よりいろいろな野菜がありますよ。วันนี้มีผักมากกว่าเมื่อวานค่ะ
そうですか。ここの野菜はどうしてビニール袋に入れてあるんですか？เหรอคะ ผักตรงนี้ทำไมใส่ถุงพลาสติกไว้ล่ะคะ
ここのは有機野菜です。ตรงนี้เป็นผักปลอดสารพิษค่ะ
ああ、それで今日は有機野菜コーナーが設置されているんですね。อ๋อ วันนี้เลยตั้งมุมผักปลอดสารพิษนะคะ
はい、そうです。このコーナーにタイの有機野菜が並べられていますよ。今日は有機野菜はいかがですか？ใช่ค่ะ มุมนี้จะเรียงผักปลอดสารพิษของไทยไว้ค่ะ วันนี้รับผักปลอดสารพิษไหมคะ
最近、オーガニック商品が人気ですね。みんな健康のためにオーガニック商品を好んで買っていますね。今日は有機野菜を買おうかな。หมู่นี้สินค้าออร์แกนิกกำลังเป็นที่นิยมนะ ทุกคนชอบซื้อสินค้าออร์แกนิกเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ซื้อผักปลอดสารพิษดีไหมนะ
値段はちょっと高いですけど、体にいいですから。ราคาแพงกว่านิดหน่อย แต่ดีต่อร่างกายค่ะ
じゃあ、今日は有機野菜にします。でもどうしよう。何を作ろうかな。ถ้าอย่างนั้นวันนี้จะซื้อผักปลอดสารพิษค่ะ แต่ยังไงดีจะทำอะไรดีล่ะ
野菜炒めでもいいし、スープでもいいですよ。辛いものを食べるとき、生野菜で辛さを和らげるとか。ทำผัดผักก็ได้ ทำซุปก็ได้นะคะ เวลาทานของเผ็ด ก็ทานผักสดลดความเผ็ดได้ค่ะ
生ですか。じゃあ、サラダにします。ผักสดเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นจะทำสลัดค่ะ
ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะ สำนวนแรก ลูกค้าคิดไม่ออกว่าจะทำอาหารอะไรดี คนขายจึงแนะนำว่า ผัดผักก็ได้ ทำซุปก็ได้นะคะ
野菜炒めでもいいし、スープでもいいですよ。
สถานีวิทยุศึกษา
野菜炒めでもいいし、スープでもいいですよ。
สำนวนนี้เป็นสำนวนที่ผู้พูด พูดตัวเลือกเพื่อให้คู่สนทนามีโอกาสในการเลือกได้ รูปประโยคคือ คำนามหนึ่ง เดโมอิชิ คำนามสอง เดโมอิเดส หมายความว่า คำนามหนึ่งก็ได้ คำนามสองก็ได้ ในบทสนทนา คนขายแนะนำลูกค้าให้ทำผัดผัก ยาไซอิตาเมะ ในประโยคนี้จะเป็นคำนามหนึ่ง กับซุป ซูปุ ซึ่งเป็นคำนามสอง ก็นำยาไซอิตาเมะกับซูปุไปวางที่ตำแหน่งคำนามหนึ่งกับคำนามสองได้เลย ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ ทำผัดผักก็ได้ ทำซุปก็ได้
野菜炒めでもいいし、スープでもいいです。野菜炒めでもいいし、スープでもいいです。
อาหารกลางวันวันนี้จะเป็นอาหารญี่ปุ่นก็ได้ อาหารไทยก็ได้
今日のお昼は日本料理でもいいし、タイ料理でもいいです。今日のお昼は日本料理でもいいし、タイ料理でもいいです。
นำหนังสือไปคืนพรุ่งนี้ก็ได้ มะรืนนี้ก็ได้
本を返すのは明日でもいいし、明後日でもいいです。本を返すのは明日でもいいし、明後日でもいいです。
ของหวานหลังอาหารจะเป็นผลไม้ก็ได้ ไอศกรีมก็ได้
食後のデザートはフルーツでもいいし、アイスクリームでもいいです。食後のデザートはフルーツでもいいし、アイスクリームでもいいです。
สำนวนต่อไป คนขายบอกลูกค้าว่า เวลาทานของเผ็ด ก็ทานผักสดลดความเผ็ดได้ค่ะ
辛いものを食べるとき、生野菜で辛さを和らげるとか。
辛いものを食べるとき、生野菜で辛さを和らげるとか。
จากประโยคนี้ ขอปรับให้เป็นรูปประโยคบอกเล่า เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะคะ
辛いものを食べるとき、生野菜で辛さを和らげます。辛いものを食べるとき、生野菜で辛さを和らげます。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้คำช่วยเดะที่แสดงถึงวิธีการ ซึ่งหน้าคำช่วยเดะจะเป็นคำนามที่เป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือ ในบทสนทนา คนขายแนะนำว่า เวลาทานของเผ็ด ก็ทานผักสดลดความเผ็ดได้ หมายความว่า ใช้ผักสดเป็นเครื่องมือในการลดความเผ็ด ผักสด นามายะไซ แล้วนำเดะมาวางต่อจากนามายะไซ เป็นนามายะไซเดะ ก็จะแปลว่า ด้วยผักสด ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ เวลาทานของเผ็ด จะลดความเผ็ดได้ด้วยผักสด
辛いものを食べるとき、生野菜で辛さを和らげます。辛いものを食べるとき、生野菜で辛さを和らげます。
เขียนรายงานด้วยภาษาญี่ปุ่น
日本語でレポートを書きます。日本語でレポートを書きます。
เปิดประตูรถด้วยรีโมท
リモコンで車のドアを開けます。リモコンで車のドアを開けます。
ตอกตะปูด้วยค้อน
ハンマーで釘を打ちます。ハンマーで釘を打ちます。
ฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะ いらっしゃいませ。あ、昨日、野菜をたくさん買ってくれたお客さんですよね。
ええ、そうです。確かに昨日はたくさん買いました。昨日、日本人の友達に会ったんですけど、野菜が新鮮で美味しいと褒めてくれたので、半分あげたんです。だから今日もまた買いに来ました。
今日は何を作るんですか？
野菜を見てから決めようと思いまして。
今日は昨日よりいろいろな野菜がありますよ。
そうですか。ここの野菜はどうしてビニール袋に入れてあるんですか？
ここのは有機野菜です。
ああ、それで今日は有機野菜コーナーが設置されているんですね。
はい、そうです。
このコーナーにタイの有機野菜が並べられていますよ。今日は有機野菜はいかがですか？
最近、オーガニック商品が人気ですね。みんな健康のためにオーガニック商品を好んで買っていますね。今日は有機野菜を買おうかな。
値段はちょっと高いですけど、体にいいですから。
じゃあ、今日は有機野菜にします。でもどうしよう。何を作ろうかな。
野菜炒めでもいいし、スープでもいいですよ。辛いものを食べるとき、生野菜で辛さを和らげるとか。
生ですか。じゃあ、サラダにします。
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สอง เรื่องร้านขายผักตอนที่สอง มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ ผักกาดแก้ว
レタス、レタス。
มะเขือเทศ
トマト、トマト。
ข้างข้าง
隣、隣。
สีสัน
彩り、彩り。
ข้าวโพด
トウモロコシ、トウモロコシ。
ความหวาน
甘み、甘み。
ฟักทอง
かぼちゃ、かぼちゃ。
สดสด
生、生。
ต้ม
煮る、煮る。
มาจากคำเต็มว่า
煮ます。
กระหล่ำปลี
キャベツ、キャベツ。
แครอท
人参、人参。
แตงกวา
きゅうり、きゅうり。
กล่อง
箱、箱。
นำออกมา
出す、出す。
มาจากคำเต็มว่า
出します。
กรุณารอ
お待ちください。お待ちください。
กล่าวคือ
つまり、つまり。
ถึง
すく、すく。
มาจากคำเต็มว่า
すきます。
การขนส่ง
配送、配送。
แหล่งผลิต
産地、産地。
ไกล
遠い、遠い。
อุตส่าห์
わさわさ、わさわさ。
ถือกลับไป
持ち帰る、持ち帰る。
มาจากคำเต็มว่า
持ち帰ります。
บ้าน
自宅、自宅。
การส่งสินค้าถึงที่บ้าน
宅配、宅配。
การบริการ
サービス、サービス。
เป็นที่น่าเสียดายว่า
残念ながら、残念ながら。
กำหนดการ
予定、予定。
ฟังบทสนทนาที่สองกันเลยค่ะ
では、有機野菜サラダの野菜を選びましょう。ถ้าอย่างนั้นจะเลือกผักไปทำสลัดผักปลอดสารพิษค่ะ
どうぞごゆっくりเชิญตามสบายนะคะ
レタスはどこにありますか？ผักกาดแก้วอยู่ไหนคะ
トマトの隣です。อยู่ข้างๆมะเขือเทศค่ะ
ありがとう。トマトも入れましょう。トマトを入れないと彩りが悪いですからね。トマトは好きな人と嫌いな人がいますね。私は好きですからよかったです。ขอบคุณค่ะ ใส่มะเขือเทศด้วย ถ้าไม่ใส่มะเขือเทศสีก็จะไม่สวยนะ คนที่ชอบมะเขือเทศก็มี ไม่ชอบก็มี ดีนะที่ฉันชอบ
トマトは赤ですから、次は黄色ですね。トウモロコシはいかがですか？มะเขือเทศเป็นสีแดงแล้ว ต่อไปก็สีเหลืองนะคะ ข้าวโพดดีไหมคะ
甘みのある野菜ですね。เป็นผักที่มีรสหวานนะคะ
かぼちゃもおいしいですよ。ฟักทองก็อร่อยนะคะ
え、生で食べるんですか？เอ๊ะ ทานสดๆเหรอคะ
生ではなく、煮てから入れるんです。かぼちゃも甘いですよ。ไม่ใช่ทานสดๆค่ะ เอาไปต้มก่อนแล้วค่อยใส่ในสลัด ฟักทองก็หวานนะคะ
じゃあ作ってみます。あとはキャベツと人参ときゅうりをください。ถ้าอย่างนั้นจะลองทำดูค่ะ แล้วก็ขอกะหล่ำปีกับแครอทกับแตงกวาค่ะ
キャベツはまだ箱から出していませんから、少しお待ちください。กะหล่ำปลียังอยู่ในกล่อง ยังไม่ได้เอาออกมา รอสักครู่นะคะ
まだ箱に入っているということは、つまり着いたばかりということですか？ยังอยู่ในกล่องก็หมายความว่าเพิ่งถึงเหรอคะ
はい、そうです。配送スタッフはまだあそこにいます。ใช่ค่ะ พนักงานส่งของยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยค่ะ
産地はどこですか？แหล่งผลิตอยู่ที่ไหนคะ
เชียงใหม่です。เชียงใหม่ค่ะ
遠いですね。わざわざここまで配送するなんて大変ですね。ไกลจังเลยนะ อุตส่าห์มาส่งถึงที่นี่ เหนื่อยแย่เลย
はい、キャベツ、お待たせしました。นี่ค่ะ กระหล่ำปลี ขอโทษที่ให้คอยนะคะ
ああ、昨日よりたくさん買うことになってしまいました。こんなにたくさん持ち帰るのは大変ですね。自宅への宅配サービスはありますか？โอ้โห ซื้อมากกว่าเมื่อวานอีกนะเนี่ย ถือกลับไปเยอะขนาดนี้ลำบากนะ มีบริการส่งถึงบ้านไหมคะ
残念ながら今はありません。でも、宅配サービスを始める予定だけはありますよ。เป็นที่น่าเสียดายว่าตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่มีแผนการว่าจะเริ่มบริการส่งแล้วค่ะ มาดูสำนวนที่น่าสนใจกันค่ะ สำนวนแรกในบทสนทนา เมื่อลูกค้าทราบว่าผักถูกส่งมาไกล จึงพูดว่า อุตส่าห์มาส่งถึงที่นี่ เหนื่อยแย่เลย
わざわざここまで配送するなんて大変ですね。わざわざここまで配送するなんて大変ですね。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้วาซาวาซะแปลว่า อุตส่าห์ ผู้พูดรู้สึกว่า กริยาที่ทำไปนั้น เสียแรงงาน เสียเวลา แต่ก็ทำ ทั้งๆที่ไม่ทำก็ได้ ในบทสนทนา เมื่อลูกค้าทราบว่า ผักมาจากที่ไกล จึงรู้สึกเห็นใจ ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ อุตส่าห์มาส่งถึงที่นี่ เหนื่อยแย่เลย
สถานีวิทยุศึกษา
わざわざここまで配送するなんて大変ですね。わざわざここまで配送するなんて大変ですね。
ทั้งๆที่ยุ่ง ยังอุตส่าห์มาถึงที่นี่ ขอบคุณมาก
忙しいのにわざわざ来てくれてありがとうございます。忙しいのにわざわざ来てくれてありがとうございます。
ท่านประธานอุตส่าห์ไปส่งถึงสถานีรถไฟ
社長はわざわざ駅まで送ってくださいました。社長はわざわざ駅まで送ってくださいました。
อุตส่าห์สั่งชาเขียวมาจากญี่ปุ่น แต่ไม่อร่อยเลย
わざわざ日本から緑茶を取り寄せたのに全然おいしくなかった。わざわざ日本から緑茶を取り寄せたのに全然おいしくなかった。
สำนวนต่อไปค่ะ ลูกค้าถามว่า มีบริการส่งผักถึงบ้านไหม ตอนนี้ยังไม่มีบริการเช่นนี้ คนขายจึงบอกลูกค้าว่า เป็นที่น่าเสียดาย ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
残念ながら今はありません。残念ながら今はありません。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้ 残念ながら แปลว่า เป็นที่น่าเสียดายว่า นั่นคือ เสียดาย เสียใจ ที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง ในบทสนทนา ลูกค้าคาดหวังว่า มีบริการส่งผักถึงบ้าน แต่ทางร้านยังไม่มี คนขายจึงแสดงความเสียใจ ที่ไม่เป็นไปตามที่ลูกค้าต้องการ จึงพูด 残念ながらนำมาก่อน แล้วค่อยบอกเรื่องที่ต้องการจะบอก ในบทสนทนา คือ ตอนนี้ยังไม่มี อิมาวะ อาริมาเซ็น ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ เป็นที่น่าเสียดายว่า ตอนนี้ยังไม่มี
残念ながら今はありません。残念ながら今はありません。
เป็นที่น่าเสียดายว่า ขายหมดแล้ว
残念ながら全部売り切れてしまいました。残念ながら全部売り切れてしまいました。
เป็นที่น่าเสียดายว่า แพ้การแข่งขัน
残念ながら試合に負けてしまいました。残念ながら試合に負けてしまいました。
เป็นที่น่าเสียดายว่า ไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้
残念ながらその質問には答えられません。残念ながらその質問には答えられません。
ฟังบทสนทนากันอีกครั้งนะคะ
では、有機野菜サラダの野菜を選びましょう。
どうぞごゆっくり。
レタスはどこにありますか？
トマトの隣です。
ありがとう。トマトも入れましょう。トマトを入れないと彩りが悪いですからね。トマトは好きな人と嫌いな人がいますね。私は好きですからよかったです。
トマトは赤ですから、次は黄色ですね。トウモロコシはいかがですか？
甘みのある野菜ですね。
かぼちゃもおいしいですよ。
え、生で食べるんですか？
生ではなく、煮てから入れるんです。かぼちゃも甘いですよ。
じゃあ作ってみます。あとはキャベツと人参ときゅうりをください。
キャベツはまだ箱から出していませんから、少しお待ちください。
まだ箱に入っているということは、つまり、着いたばかりということですか？
はい、そうです。配送スタッフはまだあそこにいます。
産地はどこですか？
シャンマイです。
遠いですね。わざわざここまで配送するなんて大変ですね。
はい、キャベツ、お待たせしました。
ああ、昨日よりたくさん買うことになってしまいました。こんなにたくさん持ち帰るのは大変ですね。自宅への宅配サービスはありますか？
残念ながら今はありません。でも、宅配サービスを始める予定だけはありますよ。
สถานีวิทยุศึกษา
ประเทศญี่ปุ่นมีสี่ฤดูกาล ทำให้พืชผลทางการเกษตรที่เก็บเกี่ยวได้แตกต่างกันไปตามฤดูกาล แม้ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีทางการเกษตรจะช่วยให้สามารถเก็บเกี่ยวผักและผลไม้ได้ในเกือบทุกฤดูกาลแล้วก็ตาม ผักชนิดต่างๆ ก็จะมีฤดูที่รสชาติอร่อยเป็นพิเศษ เช่น ในฤดูใบไม้ผลิจะมีหน่อไม้ฝรั่ง อสปารากัส ฟักทอง คาโบจะ หัวหอมใหญ่ ทามาเนงิ มันฝรั่ง ชินจากาอิโมะ หน่อไม้ ทาเคโนโกะ ฤดูร้อนมี ถั่วแระ เอดามะเมะ กระเจี๊ยบ โอคุระ แตงกวา คิวริ มะเขือเทศ โทมาโตะ ขิง โชกะ ข้าวโพด โทโมโรโคชิ มะเขือม่วง นาสุ พริกหยวก พี่มัน ฤดูใบไม้ร่วงมี หัวผักกาด คาบุ หัวหอมใหญ่ ทามาเนงิ ผักกวางตุ้ง จินเก้งใส่ ผักกาดขาว ฮักุไซ ผักปวยเล้ง โฮเลงโซ แครอท นินจิน ฤดูหนาวมี ดอกกระหล่ำ คาลิฟูราวา ผักกุ้ยช่าย นีละ ผักกาดขาว ฮักุไซ ต้นหอมญี่ปุ่น เนงิ เป็นต้น หากคุณผู้ฟังได้มีโอกาสไปประเทศญี่ปุ่นในฤดูกาลไหน ก็อย่าลืมที่จะชิมรสชาติผักตามฤดูกาลกันนะคะ คุณผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้ว พบกับดิฉันปานเสกอาทรธุรสุข และคุณชโลธรเลี้ยวชวลิตในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
さようなら。
さようなら。